สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีอีกครั้งนะคะช่วงนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กัน วันเนี้ยคุณครูก็จะมาสอนเรื่อง verb to be นะคะ verb to be เนี่ยเราได้ยินมานานแล้วนะคะ ก็คือง่ายๆเลยจริงๆมันง่ายมาก มันมีอยู่ 3 ตัวนะ มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ก็มี is am are เนาะ is am are นั่นเองนะคะ verb to be มี 3 ตัวก็คือ is am are นะคะ Is am are มีอยู่ 3 ตัวก็คือ is am และ are นั่นเองนะคะ มันแปลว่าอะไรในภาษาไทย แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนักเรียนแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ เป็นอยู่คือ ใช้ยังไงอะคะครู เออ มันใช้ยังไง เป็นอยู่คือ is am are นะคะครูต้องจำก่อนนะจำไว้แรกเลยนะคะว่า I เนี่ยใช้กับ am เสมอนะคะ I ใช้กับ am เสมอนะคะ I ใช้กับ am เสมอนะคะ I ใช้กับ am เสมอเนี่ยดอกจันเอาไว้เลย I ใช้กับ am นะ ต่อไป ทีนี้หนูต้องจำประธานให้ได้คือ he she it ใช่ไหมคะ he she it เนี่ยมันจะแทนหนึ่งสิ่งนะคะ ดู he she it สามตัวเนี่ยสำคัญนะจำไว้ว่ามันจะใช้กับคำที่เติม s เสมอ is เนี่ยนะคะ is และหนึ่งสิ่งด้วยนะคะหนึ่งสิ่งนะคะ เติม s เสมอ เช่น he เนี่ยแทนผู้ชายหนึ่งคน เช่น Peter เนี่ยเป็นผู้ชายเขาผู้ชายหนึ่งคน ชื่อเนาะชื่อคนผู้ชาย she เนี่ยเจนี่ชื่อเป็นชื่อผู้หญิงใช่ไหมเจนี่ใช้แทนด้วยคำว่า she และ it เป็นสัตว์สิ่งของหนึ่งสิ่ง เช่น a cat the bird an ant เนี่ยนะคะใช้ an เพราะว่านำหน้าสระมีอะไรบ้าง a e i o u อันนี้เป็นเรื่องนานแล้วนะคะ ส่วนจะว่า he she it ใช้กับ is นะคะ ต่อไปนะคะ they นะคะ they they ใช้ยังไง they they นะคะ they they แปลว่าพวกเขาใช่ไหมคะ เช่น Sam and Mike เนี่ยกี่คนสองคนมีคำว่า and ซึ่งแปลว่าและใช่ไหมคะ ก็ใช้แทนด้วยคำว่า they นะมีคำว่า and เติม s the boy เนี่ยก็ใช้แทนด้วยคำว่า they ใช่ไหมคะ และ children เนี่ยเป็นรูป plural พหูพจน์อยู่แล้วนะคะ เราก็แปลว่าเด็กๆหลายๆคนนั้นใช้กับคำว่า are นะคะ อันเนี้ยแค่นั้นเอง ทีนี้ครูก็มีเพลงมาให้ร้องเนาะ ร้องยังไงคะ จึงพาร้องแล้วนะคะอ่ะมาร้องตามพร้อมกันนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็เอาร้องเป็นเพลง เด็กบางคนจำไม่ได้นะคะ verb to be มีอยู่3ตัว มี3ตัว มี3ตัว is am are is am are เป็นอยู่คือ เป็นอยู่คือ เออ นี่ไง เป็นอยู่คือ เป็นอยู่คือ นะคะ อีกรอบหนึ่ง verb to be มีอยู่3ตัว มี3ตัว มี3ตัวis am are is am are เป็นอยู่คือ เป็นอยู่คือ น่ารักไหมมุ้งมิ้งมี3ตัว อ่ะ I love you ก็ได้ verb to be ไหมเออจำให้ได้ อะไรนะ ที่สำคัญเลย I ใช้กับ am นะ และ he she it ใช้กับ is นะคะอ่ะมาดูกันว่าเราจะทำแบบฝึกหัดได้ไหมนะคะ มาดู แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ ว่าเฮ้ยเราจะใช้ได้ไหมนะคะ นะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกัน นะคะ นะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ ว่าเราจะใช้ได้ไหมนะคะ มาดูกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไป นะคะ Verb to be นั้นมีอยู่3ตัวนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ ว่าเฮ้ยมันใช้การได้ไหมนะคะ ว่าสไลด์ครูไม่ไปนะคะ error อีกแล้วนะคะ นะ สไลด์ครูไม่ไป เจอแล้วถัดไปโอ้ยนานจังเลยนะคะขออภัยนะคะมาดูกันเนี่ยเป็นคำอธิบายในภาษาอังกฤษเนาะมาดูกันนะคะ รูปเนี้ยนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคะ affirmative นั่นแรกเนี่ยนะคะ affirmative คืออะไรอะครู affirmative นะคะ affirmative นะคะแปลว่าประโยคบอกเล่าครูแทนด้วยเครื่องหมายบวกนะมันกากบาทอยู่เครื่องหมายบวกประโยคบอกเล่า negative negative ครูแทนว่าลบและ interrogative แปลว่าประโยคคำถามนะคะง่ายๆเลยเวลาแต่งประโยคนักเรียนนะคะเห็นไหมคะ ครูบอกว่า he she it ใช้กับ it เสมอเสมอ it ใช้ is นะคะประโยค ปฏิเสธก็ใช้อะไรเข้ามา not นะคะ aren't นี่รูปย่อ short form short แปลว่าสั้น form คือรูปสั้นๆ long form คือรูปยาวๆ I am not กับ am not นะคะ am not กับ I am not you are not หรือว่า you aren't นะคะ he is not หรือ he isn't นั่นเองนะคะประโยคคำถาม am ย้ายไปข้างหน้า are you ข้างหน้านั่นเองนะคะถามอะไรตอบอย่างนั้นใช่ไหมคะ นี่ ถ้าเป็น no ต้องมี not นะเห็นไหมคะประโยคคำถาม no not นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ทีนี้มาดู สไลด์ถัดไปนะคะมาดูกันนี่ประโยคคำถามมาแล้วนะคะนักเรียนดูนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาขีดแป๊บนะคะมาดูกัน เส้นเส้นเส้นแบบนี้ดีกว่าอ่ะมาดูกันนะคะ they นักเรียนดู they ครูบอกว่าใช้กับอะไรนะคะ ใช้กับ are ใช่ไหม they ใช้กับ are ใช่ไหมคะ เออ they ใช้กับ are ทีนี้ they ใช้กับ are ประโยคปฏิเสธก็เป็น they are not ประโยคคำถามย้าย are มาไว้ข้างหน้า they พออยู่ข้างหลังก็เป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ พอตอบถามอะไรตอบอย่างนั้น ถาม they ตอบ they ถาม are ตอบ are นะคะดูนะคะ yes they are นะคะ เหมือนแต่ถ้าเป็น no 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 ต้องมี not โอเคไหมต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเอาหมึกสีอะไรที่มันเด่นๆอ่ะสีฟ้าแล้วกันนะ he ถาม he ตอบ he ถาม is ตอบ is เห็นไหมย้าย is มาไว้ข้างหน้า ประโยคคำถามต้องมีเครื่องหมาย question mark ด้วยนะคะ โอเค ต่อไปไม่อยากพูดเยอะสั้นๆ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ทีนี้มาเป็นแบบว่า มาเป็นอะไรคะ มาเป็นแบบฝึกหัดและนักเรียนดูเนาะอาจจะ capture หน้าจอไปทำก็ได้นะคะ ว่าเฮ้ย มันเติมยังไงอะนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า ชื่อคำศัพท์เหล่านี้มันแทนอะไรใช่ไหมคะ เช่น อันแรกนะคะ อันแรกนะคะ เคนเนี่ย ชื่อคนผู้ชายคือแทนด้วยคำว่าอะไรนะ he ใช่ไหมคะ he ก็เลยแทนด้วยคำว่า is ใช่ไหมคะ จูเลียตเนี่ยคนเดียวใช้อะไร is ใช่ไหมคะอ่ะ children teacher หลายๆคนใช้อะไรทำไมถึงรู้ว่าหลายคนมาเติมอะไร เติม s ใช้อะไรคะ ตรงนี้ ใช้เลย are ใช่เปล่า are เลย ใช้ are เลยนะคะ เห็นไหมอันนี้มีอะไร มี a มี a ใช้ is หรือ are คนเดียว คนเดียวใช่ไหมคะ คนเดียวใช้ is ใช่ไหมคะ is แค่นี้เอง เออ จบไหมเออ ง่ายไหม is ทีนี้ถ้ารูปปฏิเสธหนูใส่ not เข้าไป ประโยคคำถามเอาอะไรข้างหน้า เอา are ไปข้างหน้า สมมตินะประโยคคำถามครูก็ทำตรงนี้ครูก็เขียนใหม่ใช่ไหมคะ ว่าเป็นอะไรคะ are อะไรคะ are the อะไรคะพิมพ์ผิดนะคะ sorry are the teacher นะคะ Teacher อย่างเงี้ยนะคะ ไว้ด้านหน้านั่นเองนะได้ไหมได้แล้วนะคะ are the teacher อันนี้ก็ถูกแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองนะคะดูนะคะ ตรวจในสมุดก็ได้นะคะ ว่าใครทำไปแล้วนะคะ หรือใครยังไม่ทำก็จดลงสมุดนะคะ แล้วก็ทำให้ถูกต้อง อันนี้คือเฉลยนะคะ ก็ลองทำดูถ้าเราทำได้แสดงว่าเราเข้าใจนะคะเดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพามาดูสไลด์เฉลยแล้วนะคะ ให้เวลาทำแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะเฉลยนี่ไง he ใช้กับ is Juliet ใช้กับ is ใช่ไหมคะ number two children เด็กหลายๆคนใช้ are the teacher เนี่ยเป็นยังไงคะ มันเติม s เลยใช้อะไร are the doctor ไม่มี s ข้างหลังคนเดียวใช้ is เป็น a boy ใช้อะไรคะ ใช้ is นะคะ and หนึ่งสิ่งใช้ is มีคำว่า and ใช้อะไร ใช้ are นะคะ the big girl ไม่มีเติม s แสดงว่าคนเดียวใช้ is นะคะ the tall man ไม่มีอะไรเติม s ก็ใช้ is นะคะ and ใช้ are นะคะ James เป็นชื่อคนนะใช้ is and ใช้อะไร are the pilot หลายคนเนี่ยเติม s ใช้อะไร are people แปลว่าประชาชนใช่ไหมคะ ใช้ are และ princess นะคะ คนเดียว prince คนเดียวใช้ is และ a girl คนเดียวใช้ is ส่วนรูป negative นะคะ เราก็เติมอะไรคะ เติม not เข้าไปจากตรงเนี้ยให้เหมือนกันเห็นไหมคะ เป็น are not แบบเนี้ย รูปคำถามย้ายค่ะนักเรียนย้ายอะไรคะ ย้าย is มาไว้ตรงไหนคะ ข้างหน้าเห็นไหมนะ is เนี่ยตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมย้ายมาอยู่ข้างหน้า เขียน is อ่ะดูนักเรียนดูเชื่อมโยงดู จริงไหมคะ เสร็จแล้วประโยคคำถามได้แล้ว แล้วหนูอย่าลืมประโยคคำถามต้องมีอะไร question mark นะสำคัญต้องมีนะคะอ่ะนะคะ ให้เวลาอาจจะแคปหน้าจอก็ได้เฉลยครูเฉลยแบบนี้แล้วก็ไปตรวจนะคะอ่ะต่อไปนะมาดูแบบฝึกแบบซับซ้อนขึ้นไปหน่อยนะอ่ะอันนี้โอ้โหมันอยู่ในหนังสือเรียน Spark นะคะแต่ยกตัวอย่างเข้ามานี่ครูปิดเฉลยไว้เนาะนะคะ สังเกตดูมาดูข้อแรกกันนะคะ มาดูข้อแรกกัน my name มีอะไรไหมไม่มีให้เติม verb to be มีสามตัวคือ is am are my name ตัวนี้ควรจะเป็นอะไรอะ my name Kim I หลัง I ครูบอกใช้อะไร is am หรือ are นะคะ และนี่ประธานเติม s นะคะ ใช้อะไรนะคะ มาดูกันเนาะยกตัวอย่างเช่นนะเดี๋ยวครูเติมให้ก่อนนะคะtext นะคะมาดูกันนะคะ อันนี้ my name ก็ต้องเป็นอะไรคะ is ใช่ไหมคะ my name is ใช่ไหมคะ ขอเปลี่ยนสีอ่ะเป็น is ใช่ไหมคะ ส่วนอันเนี้ย I ต้องใช้อะไรกับอะไรเสมอ I am ใช่ไหมต่อไปและเติม s อย่างเงี้ยใช้อะไร ถ้าเติม s หลาย ๆ เนี่ยใช้อะไรคะ ใช้ are ใช่ไหมคะ are โอเคอ่ะนักเรียนลองทำเนาะมันอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หรือใครจะแคปหน้าจอเนี่ยแล้วก็ลองเติมเอง ถ้าเราเติมได้ถูกต้องนะคะ ก็แสดงว่าเข้าใจ อ่ะ โอเคครูให้เวลาทำประมาณ1นาที I give you 1 minute นะคะ to do about this exercise verb to be นะคะ อะไรคะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าให้เราอะไรคะ complete the text with am is are complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์นะคะ text ก็คือเนี่ยประโยคเนี่ยให้สมบูรณ์นะคะ with ด้วย am is are นั่นเอง อ่ะโอเค มาดูกันนะคะ มาดูการเฉลยค่ะโอเค ถัดไป นี่นะคะ my name ใช้อะไรคะ ใช้ is นะคะ เออ ใช้ is อันนี้ I ใช้กับ am I am I มี I ใช้ am เติม s ใช้ are โอเคไหมอันนี้ sport กีฬาเดียวใช้อะไร is color สีเติม s ใช้ are และ and ใช้อะไร are they ใช้กับ are โอเค แค่นี้นะคะ verb to be แค่นี้เองนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนาะนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาดูคลิปนี้อีกรอบได้นะคะ ย้อนกลับไปนะคะคือ verb to be มีอยู่ 3 ตัว มี 3 ตัว มี 3 ตัว is am are is am are เป็น you คือ เป็น you คือนะคะอ่ะโอเค อย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> นะคะอ่ะก็อย่าลืมนะคะทบทวนเนาะจริงๆไม่ยากเรียนตั้งแต่ประถมม.1 และม.2 นะโอเค เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เดี๋ยววันอื่นจะมาลงคลิปอื่นๆนะคะ จะมาสอนคลิป pronoun ให้ใครที่ยังไม่เข้าใจว่า he she it เนี่ยมันใช้ยังไงเนาะค่อยดูคลิปต่อไปนะคะ